กวักมรกตแคระเลมอนค่ะ มีพี่ๆสนใจทักถามแอดมินมาหลังบ้านหลายคนเลยเนาะอ่ะสำหรับต้นนี้นะคะ พี่ๆคนไหนอยากปิดให้นะคะ แจ้งแอดมินได้เลยค่ะ นี่คือหน่อใหม่ของเขานะคะ แล้วไม้เนี่ยคือตั้งแต่ตัดชำนะคะ ประมาณสองเดือนครึ่งค่ะนะคะ นี่พามาโชว์หัวเลยบอกเลยว่าที่นี่เลี้ยงหัวใหญ่ค่ะ นี่ค่ะเขามีหัวใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีหน่อสวยอันนี้มาเนาะนี่ค่ะ จริงๆมีสองต้นนะคะ แต่ต้นนี้ของพี่ที่ปิดหลังบ้านไปนะคะ นี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีบริการยกเขาเรียกอะไรล่ะ ใบชำตัวเนี้ยไปชำให้ต่อเพื่อเพิ่มจำนวนให้ด้วยทุกคนดูหัวนี่ เอาหัวให้ดูค่ะ แต่ต้นนี้ค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนอยากปิดให้นะคะ แจ้งแอดมินได้เลยค่ะ ปิดที่ ยี่สิบเค ค่ะ เพราะว่าหนึ่งหน่อสวยสองหัวไม่ใช่เล็กๆค่ะ หัวใหญ่แล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะนี่ลักษณะของวิธีการเลี้ยงของที่สวนก็คือเราใช้ใบก้ามปูละเอียดนะคะ ที่ออกเป็นดินแล้วเนาะผสมกระถางค่ะ จะบอกว่าสร้างหัวเร็วมากค่ะ เพราะว่าเขาได้สารอาหารดีนะนี่ค่ะ มีทั้งรากมีทั้งหัวแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่เป็นใบชำเฉยๆนะ นี่ค่ะอ่ะถ้าวันนี้ไม่มีไม่ได้ย้ายบ้านเนาะไม่มีใครปิดให้ก็เดี๋ยวแอดมินจะให้พี่เก้ ตัดใบนี้ค่ะ นี่ตัดใบนี้ของลูกค้าชำให้ลูกค้าด้วยของลูกค้าสวยมากนี่เห็นไหมคะนี่ด่างกำลังดีเลยเดี๋ยวให้อันนี้สังเคราะห์แสงแทน ให้ใบนี้สังเคราะห์แสงหัวแทนนะคะ และอันนี้ไปชำก่อนนะคะ เป็นทริคในการชำไม้ให้เพิ่มจำนวนเร็วเนาะก่อนที่ใบนี้เขาจะเหี่ยว นะคะแล้วก็ใช้งานไม่ได้จะเหลืองทิ้งเนาะเสียของทุกคนเราสามารถตัด ตรงนี้นะคะ แล้วมาชำได้ต่ออ่ะ ต้นนี้ค่ะ ยี่สิบเค ค่ะ นี่พร้อมส่งให้เลยค่ะ สวยมากถ้าไม่ได้ย้ายบ้านนะโดนแน่ใบนี้บอกเลยนะคะ ก่อนที่จะเหี่ยวค่ะ สวยมากนี่ มีหลายต้นค่ะ อันนี้ยังไม่กัดสีนี่ ออกเผือกมาแล้วก็มีเห็นไหมนี่ค่ะ แต่ต้นนี้สวยค่ะนี่แบ่งของสวยจ้า